ระวังเราจะร่วง โอ้โหยน่ารักมากเลยอะเป็นบ้านที่สร้างอยู่หลังโรงเรียนนะคะทุกคนวู้ฮู้ อันนี้ใช่ไหมเอ่ย ปึ้ง เขาให้ปอเนี่ยใส่ชุดนี้นะคะ ที่นี่ปอเคยมาหรือยังอะฮึบ ฮึบ ฮึบเฮ้ย
Damn.
กราบสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ในวันนี้มีใครที่ตื่นสายบ้างเนี่ย ก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะ เอาล่ะ วันเสาร์แบบนี้เนี่ยก็ต้องหยุดดูคลิปปอกันด้วยนะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ปอก็จะมาสุ่มไอดีบ้านแฟนคลับ อี พี ที่ สี่สิบเก้า แล้วเว้ย ไวมากๆเลยนะคะอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ พี่โอปอคะ หนูขอครั้งแรกค่ะ ไป ไอ ดี หนูหน่อยนะคะ หนูชื่ออะตอมค่ะ อายุสิบขวบนะคะ อยู่ป สี่ มาหน่อยนะคะ เป็นบ้านสีชมพู เฮ้ย อยากจะเห็นแล้วว่าขอชมหน่อยแล้วกันนะ รุย อ้าว เดี๋ยวนะ อุ้ย เอาดีทุกคนมาถึง ไอ ดี ที่หนึ่งนะคะ ก็เจอกับ ไอ ดี เสียเลยนะคะ ไอ ดี ของน้องอะตอมนะคะ ไม่สามารถไปได้นะคะ โอ้ย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะลูก มาฮะ มาต่อกันเลยจ้า พี่โอปอคะ มาร้านขายชานมไข่มุกโคนี่หน่อยได้ไหมคะ หนูอายุสิบขวบค่ะ อยู่ป สี่ นะคะ ชื่อว่าน้องฮันนี่ค่ะ มาหน่อยนะคะ หนูเป็นผู้ติดตามใหม่จ้า โอเคครับผม มาฮะ หวังว่า ไอ ดี ของน้องฮันนี่นะคะจะไปได้นะ โอ้โหไป เฮ้ย นี่ไง ร้านชานมโคนี่นะคะทุกคนเอ๊ะหุ้ย มาถึงก็เจอเลยเหรอเนี่ย ก็คือเป็นร้านขายชานมไข่มุกนะคะ ที่อยู่ในบ้านของเราเลยค่ะ มีการตกแต่งนะคะ ตรงโรงรถนะ เห็นไหมมีต้นไม้สีชมพูบานเย็นนะจ๊ะ แล้วก็มีการปูพื้นตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีเอ่มข้อความนะคะ เขียนว่าชานมไข่มุกโคนี่นะคะผม โอ้โหแค่ชื่อก็น่ารักแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะมีคำเขียนว่าให้เราเนี่ยใส่ชุดเดทก่อนด้วยนะคะฮะ มันคือชุดชุดไหนนะ อันนี้ใช่ไหมเอ่ย ปึ้ง เขาให้ปอเนี่ยใส่ชุดนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในร้านจ้า โอเคค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าลอกเลียนแบบใครต้องขออภัยด้วยนะคะอ้าวคือยังไงนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีการปูพื้นเนี่ยยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะผมอุ้ยสีพื้นก็น่ารักอยู่นะ ตรงนี้นะคะมีโต๊ะเอาไว้นั่งกินแล้วก็นั่งเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีการตกแต่งนะคะด้วยชิงช้าแล้วก็ต้นไม้หลากสีนะจ๊ะทุกคน ทีนี้เนี่ยเราขึ้นไปดู ข้างบนกันดีกว่านะคะเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะมีข้อความด้วยนะเขาบอกว่าจะได้เป็นพนักงานร้านชานมไข่มุกโคนี่นะคะอ๋อเขาหมายความว่าเราเนี่ยกำลังแต่งตัวเป็นพนักงานขายชานมใช่ไหมเอ่ยตรงนี้นะคะมีเก้าอี้ตกแต่งอยู่ด้วยนะคะไปค่ะทุกคนโอ้อะไรอะห้องแต่งตัวพนักงานใหม่หรอมีการตกแต่งนะคะในห้องประมาณนี้เลยนะปึ้งอันนี้เป็นห้องแต่งตัวของพนักงานนะจ๊ะตรงนี้นะคะก็เขียนว่าห้องครัวทางนี้จ้าแล้วก็ห้องพักชั่วคราวนะคะอ่าขอดูห้องครัวหน่อยก็แล้วกันนะโอเคค่ะประมาณนี้เลยนะทีนี้ขอขึ้นไปดูชั้นสองกันอู้หู อุ้ยสีหวานมากๆเลยนี่ฮะชานมโคนี่ค่ะเออก็คือว่าตรงนี้นะคะเป็นเคาน์เตอร์นะคะที่ขายชานมนะคะทุกคนมีเค้กสตรอเบอรี่นะคะขนาดใหญ่อยู่ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีประตูทางเข้าด้วยนะเอ้าเดี๋ยวเข้าไม่ได้อ่ะคืออะไรหรอแล้วเราจะเข้าทางไหนได้บ้างล่ะคะเนี่ยงั้นเดี๋ยวปอต้องบินข้ามไปนะคะคือตรงนี้นะคะก็จะมีข้อความเขียนว่าไม่มีอะไรแล้วค่ะอ๋อก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะขอบคุณนะคะที่มาดูบ้านที่หนูตั้งใจทำเรามาต่อ ไอ ดี ของน้องคนต่อมากันเลยดีกว่านะคะพี่โอปอคะอันนี้หนูขอครั้งแรกค่ะหนูชื่อผักบุ้งนะคะอายุสิบขวบค่ะอยู่ป สี่ นะคะหนูทำเป็นหมู่บ้านนะคะหนูตั้งใจทำมากเลยค่ะพี่โอปออย่าลืมกดไปที่บันไดในบ้านด้วยนะคะโอเคค่ะ แกเดี๋ยวนะคือ ไอ ดี นี้เนี่ยก็เหมือนว่าจะไปไม่ได้อะฮะ ไปไม่ได้หรอ ไอ ดี ของน้องผักบุ้งนะคะก็ไปไม่ได้ค่ะทุกคนอะไรกันเนี่ยวันนี้คือปอเจอ ไอ ดี เสียนะคะมาสองคนแล้วนะถ้าเกิดว่าน้องผักบุ้งนะคะผ่านมาดูคลิปพี่นะคะก็รบกวนใส่ ไอ ดี ให้พี่ใหม่หน่อยนะคะเพราะว่า ไอ ดี ที่ทิ้งไว้เนี่ยมันไปไม่ได้นะคะมาฮะต่อเลยนะมา ไอ ดี หนูหน่อยนะครับขอครั้งแรก ไอ ดี นี้สร้างเองนะครับเป็น ไอ ดี ด่านกระโดดสีขาวกับสีชมพูสีใสนะครับเอิมชื่อว่าน้องพีคนะคะอายุสิบเอ็ดย่างสิบสองนะคะอยู่ป หกนะคะโอเคเลยหวังว่า ไอ ดี ของน้องพีคนะคะจะไม่หลอกปอนะเฮ้ยอันนี้ไปได้ค่ะด่านกระโดดขาวชมพูสีใสนะคะจากน้องพีคนะคะทุกคนวู้ฮู้ เฮ้ย เราอยู่บนหลังคานะคะ รู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องมาเริ่มที่ตรงนี้นะคะทุกคนอุ้ยทุกคนจะว่าเป็นเราก็เป็นด่านที่ค่อนข้างยาวไกลอยู่นะเนี่ยเอ่อตรงนี้นะคะมีข้อความเขียนว่าด่านกระโดดสีใสนะคะ by พีค่ะแล้วก็มีการนะคะทิ้ง ไอ จี ด้วยนะ <laughs> ให้พี่ปอทั้งใจนะคะฮะ เปลี่ยนเป็นชุดชมพูขาวเหรอ ว่าแต่เราจะมาใส่ชุดไหนดีล่ะคะ เขาต้องการให้ปอเนี่ยใส่เป็นชุดสีชมพูขาวเนาะ งั้นก็เอาเป็นสีประมาณนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ ขอเป็นสีขาวสว่างสว่างเลย ปึ้งปึ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อดูสิเมื่อเราเนี่ยใส่เสื้อผ้าตามที่น้องเขาบอกนะคะ ก็คือมันเข้ากับด่านกระโดดมากๆเลยนะทุกคน ไปจ้าทุกคนเริ่มเลยวู้ฮู้เป็นด่านที่แบบว่าสีน่ารักมากๆเลยอะคือปอชอบชอบนะคะปะครับ เฮ้ยเกือบไปแล้วเราอุ้ยทุกคนสนุกอะคือปอชอบเล่นด่านกระโดดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ปึ้งปึ้งเฮ้ยตรงนี้นะคะเป็นจุด save หรอ เขาบอกว่าต่อไปชั้นที่สองครับ นี่เห็นไหมมีเงินด้วยแล้วก็มีกล่องของขวัญด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเลยจ้า ตรงนี้คืออะไรหรอ อ๋อ เอ้ย เอ้ย ได้แล้ว เฮ้ยเจ้าโอ้โหเกือบไปแล้วเรา แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีให้เราเนี่ยปั่นจักรยานด้วยนะคะ ปอขอเลือกเป็นสีชมพูก็แล้วกันนะ อุ้ย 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 น่ากลัว น่ากลัวมาก โอ้ยโอ้ยอุ้ยทุกคน โคตรสนุกเลย คือปอชอบมากเลยนะคะว้ายอุ้ยเกือบไปแล้วเรา แล้วก็ด่านต่อมานะคะ เป็นด่านพรมค่ะ เฮ้ย ค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยแอบยากอยู่นะ ฮึบ เรียบร้อย ด่านต่อมาคือเป็นด่านที่นอนค่ะ โอ้โห ชิลมากค่ะ ชิลมากเลยนะคะ แล้วก็เรามาถึงชั้นที่สามแล้วหรอ ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะ สุดสวย อุ้ย มาจ้าทุกคน อีกแค่นิดเดียวเราก็จะผ่านแล้วค่ะ อุ้ย เป็นด่านที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ฮึบ วู้ อุ้ย ฮึบ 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 เฮ้ย ฮึบ ใกล้จะถึงแล้วนะ ตรงนี้นะคะมีเงินกล่องของขวัญแล้วก็มีที่พักด้วยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่พักค่ะ จะถึงเส้นชัยแล้ว และในอ๋อยังเหรอ มันยังไม่ถึงเหรอเนี่ย งั้นก็ไปกันต่อเลยค่ะ ฟึบ ฟึบ ฟ บขึ้นบันไดสิได้เลยอู้หู เรามาถึงเส้นชัยแล้วค่ะทุกคนถึงแล้วนะคะพี่โอปอขอบคุณที่มาเล่นนะรักพี่โอปอนะบายพีค่ะคือตรงนี้นะคะก็จะมีเงินเนี่ยวางอยู่เต็มไปหมดเลยนะขอบคุณน้องพีคด้วยนะคะที่สร้างด่านกระโดดมาให้ปอเล่นนะสนุกมากๆเลยค่ะคนต่อมาเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่โอปอหนูชื่อว่าอ้ำนะคะหนูให้ ไอ ดี โรงเรียนประสาทเวทมนต์ค่ะพี่โอปออย่าลืมไปของหนูด้วยนะคะหนูทำเองค่ะเอิมหมายความว่า ไอ ดี นี้เนี่ยคือโรงเรียนประสาทเวทมนต์หรอจริงเหรอขอไปดูก่อนนะคะว่าใช่หรือเปล่านะแต่ว่าในคอมเมนต์เนี่ยน้องเขานะคะยืนยันว่าเขาเนี่ยเป็นคนสร้างเองนะคะทุกคนงั้นเราไปดูกันเลยค่ะโอ้ยเดี๋ยวทุกคน ทำไมปอคุ้นๆน่ะที่นี่ปอเคยมาหรือยังอ่ะเอิมจะบอกว่า ไอ ดี นี้นะคะปอเคยมาแล้วค่ะแล้ว ไอ ดี นี้เนี่ยเป็นของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะซึ่งปอก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะแต่ว่าน้องอ้ำหนูไม่ได้ทำเองนะลูกนะพี่รู้ทันหนูนะคะโอ้ยเสียใจอ่ะงั้นเราไปต่อกันเลยจ้าพี่โอปอคะสวัสดีค่ะหนูชื่อแอลนะคะอายุสิบขวบค่ะอยู่ป สี่นะคะหนูอยากให้พี่โอปอเนี่ยมา ไอ ดี ของหนูนะคะถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะหนูรักพี่โอปอมากๆนะคะวันนี้ปอเจอแต่คนที่อายุสิบขวบอยู่ป สี่อ่ะหวยออกหรือเปล่าเนี่ยอ่ะไปค่ะทุกคนบ้านแสนสวยกับบ้านที่ดีของพี่ปอค่ะจากน้องเบญจรัตน์ม่วงทิมนะคะบ้านอะไรหรอว้ายน่ารักมากเลยอ่ะเป็นบ้านที่สร้างอยู่หลังโรงเรียนนะคะทุกคนวู้ฮู้ ยาฮู ตรงนี้นะคะมีรถเนี่ยจอดเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมีคอนเสิร์ตเลยนะคะปอว่านะถ้าเราเนี่ยลองปรับเป็นกลางคืนเนี่ยน่าจะสวยนะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะคะมีแคมป์ด้วยแคมปิ้งอ่ะแล้วก็มานั่งกินอะไรตรงนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีร้านขายอาหารด้วยนะคะทุกคนมีดอกไม้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะมีชิงช้าด้วยนะคะผมแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นบ้านค่ะชวมนี่คือบ้านของเรานะคะทุกคนก็คือจะมีแอร์นะคะมีทีวีมีโต๊ะญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีห้องนอนด้วยนะส่วนอันนี้นะคะเป็นห้องน้ำจ้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆทีนี้เนี่ยเหมือนปอจะเห็นว่ามีข้างบนด้วยเลยอะไหนขอดูหน่อยนะปึ๊บมาแล้วจ้าโอ้โหข้างบนนี้นะคะเป็นด่านฟ้านะมีเงินวางอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็มีจักรยานนะคะคันจิ๋วค่ะจอดอยู่เรียงกันแบบนี้เลยนะคะหรือว่าจริงๆแล้วนะคะที่นี่เนี่ยคือเป็นที่เข้าค่ายหรือเปล่าก็น่าคิดอยู่นะขอบคุณน้องแอลด้วยนะคะผ มคนต่อมาเชิญเลยจ้าพี่โอปอคะมา ไอ ดี หนูหน่อยนะคะหนูอายุสิบขวบค่ะเฮ้ยอยู่ป ห้า นะคะขอเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะหนูชื่อว่าข้าวสวยนะคะลุย ด่านกระโดดของพี่โอปอนะคะจากน้องข้าวสวยนะคะไหนไหนไหนขอชมหน่อยโอ้โห เดี๋ยว มันอยู่สูงมากๆเลยอะเราก็มาลุยกันเลยเฮ้ยค่อยๆไปเด้อเราจะรีบไปแบบว่องไวเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าด่านนี้เนี่ยค่อนข้างไกลแล้วก็สูงมากๆเลยนะคะเอ้ยแต่ก็สนุกดีค่ะคือปอชอบมากๆเลยนะมาจ้า เราจะ ไม่มีวันตกลงไปแน่นอนทุกคนวู้ฮู้เฮ้ยมาครับ ขี่จักรยานนี่เลยแล้วก็จอดแล้วเราก็กระโดดต่อเลยจ้าหุยเส้นทางอีกยาวไกลทุกคนอุ้ยเฮ้ยมันสูงไปไหมอะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวนะคือน้องเขาเนี่ยดูขยันนะเนี่ยแต่ก็คือแอบกลัวว่าเขาเนี่ยไม่ได้สร้างเองนะสิทุกคนอันนี้เราต้องขับรถไปเหรอโอเคเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะกลัวจะร่วงค่ะทุกคนเราห้ามร่วงนะเพราะว่าถ้าเราร่วงเนี่ยก็คือเริ่มใหม่ไกลมากๆเลยนะจ๊ะโอ้โห ทุกคนเป็นด่านที่สูงมากอุ้ยน่ากลัวเออเฮ้ย เออค่อยๆเด้อค่อยๆไปเด้อจ้าโอ้ยชิลเลยจ้า ยังเก่งอ่ะคือปอแบบว่าไม่พลาดเลยนะคะ เราต้องกะระยะในการกระโดดดีๆนะคะทุกคนเป็นไงอือหือ ก็อย่างนี้แหละค่ะคนที่เขามี skill มาก่อนอ่ะเนาะเฮ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ชิลมากค่ะไหนมันใกล้จะถึงหรือยังเนี่ยโอ้โห โอเคค่ะอีกแค่นิดเดียวค่ะก็จะถึงเส้นชัยแล้วหรือเปล่าฮึบโอ้ยโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวมากน่ากลัวมากโคตรสูงโคตรสูงฮึบเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เกือบไปแล้วเราอย่านะจ๊ะเฮ้ย เส้นทางอีกยาวไกลค่ะทุกคนคือเราเนี่ยไม่ได้เล่นด่านกระโดดอย่างนี้นะคะมานานแล้วอ่ะเนาะแล้วคือด่านนี้เป็นด่านที่ยาวนานแล้วก็ไกลมากๆเลยทุกคนฮึบ ฮึบตอนนี้นะคะเราเนี่ยอยู่ข้างบนแบบสูงมากเลยอะโอ้โห ต้องขับรถไปด้วยเหรอเราเราไม่ขับได้ไหมอ่ะเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บเออเออโอเคโอเคโอเค ชิวชิวชิวแล้วก็ขึ้นไปเลยจ้ะแม่จ้า เฮ้ยมันใกล้หรือยังมันใกล้หรือยังเฮ้ยฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบอีกแค่นิดเดียวเราก็จะผ่านแล้วทุกคน อะไรวะเนี่ย รักพี่โอปอมากๆเลยค่ะโอ้โห นี่ค่ะทุกคนเมื่อเรานะคะขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีรถนะคะจอดอยู่นะคะเขาบอกว่าทางเอารถลงเหรออ๋อ งั้นเดี๋ยวปอจะมาขับเป็ดก็แล้วกันนะนี่ค่ะเราขอเลือกเป็นคันนี้นะคะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะ เราต้องลงทางนี้จริงๆเหรอเนี่ยโอ้โห หวาดเสียวมากเลยอะ ระวังนะระวังเราจะร่วง โอ้โห ดีนะที่เราไม่ตายนะคะทุกคนเอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะปอก็ได้พาเพื่อนๆเนี่ยมาสุ่ม ไอ ดีบ้านแฟนคลับ อี พี ที่ สี่สิบเก้า แล้วนะคะต้องบอกเลยว่าโอ้โหเราเนี่ยเจอ ไอ ดี เสียนะคะค่อนข้างหลายคนเลยนะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่คลิปนี้เนี่ยปออาจจะพาไปสุ่มน้อยหน่อยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเจอแต่ ไอ ดี เสียๆนะคะหวังว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะเจอ ไอ ดี ที่สมบูรณ์มากกว่านี้นะคะทุกคนรบกวนนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากให้ปอเนี่ยไปเที่ยวเยี่ยมชมนะคะช่วยพิมพ์ ไอ ดี ที่ถูกต้องให้ปอหน่อยนะและวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน